ผอเป็นหัวหน้าตำบลแต่ใจเนี่ย อยาก อยากว่าอยากกว่าบางท่านที่เป็นผอจังหวัดด้วยซ้ำไป ผมบอกแล้วว่า เอฟ ไอ โอ มีตำแหน่งไว้ไม่ได้เสถียรภาพนะฮะสังเกตหลังบัตรหรือใบแต่งตั้ง ออกให้ณวันที่ สมมติที่หนึ่งพฤษภา จนถึงจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง คำว่าจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยปกติบัตรจะบอกว่าหมดอายุกี่ปีสามปีห้าปีใช่ไหมฮะแต่ไม่ปีเดียวก็ไม่ ถ้าเกิดปีเดียวแต่งตั้งนายกเป็นผอจังหวัดบัตรหมดอายุอีกปีหนึ่ง แต่นายกเนี่ยไม่ทำงานเลย คนอื่นทำอ่ะรอยนะฮะ ฉะนั้นถ้าไม่เรามีการประเมินตลอด ถ้าไม่เราไม่มีการขับใครออกครับเพราะมันเป็นจิตอาสาผมบอกตลอดตั้งแต่เมื่อวานว่าจะเลื่อนท่านไปเป็นที่ปรึกษา แล้วเอาคนอื่นมาทำงานแทนท่านเปลี่ยนตำแหน่งเลย นะครับ ผมซึ้งน้ำใจทุกท่าน ผมคิดทั้งคืน ผมไม่ดังไม่ได้ปรึกษาใครเลยผมผมคิดทั้งคืนแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมจะบอกท่านนี้ เป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าท่านจะเป็นตำแหน่งอะไรในจังหวัดนั้น ท่านประธานภาคครับทุกภาคเลยนะครับ ท่านรู้ว่าใครบ้างในแต่ละจังหวัดมาอบรม บัตรนั้นสมมติว่าผม สมมตินายกเป็นหัวหน้าตำบลแต่มาอบรมวันนี้ ได้ความรู้ไปได้อะไรไปมากกว่าคนที่ไม่ได้มาอบรม ให้ทุกคนที่มาอบรมในวันนี้ในแต่ละจังหวัด เป็นคณะกรรมการ จังหวัดอัตโนมัติเลยครับ ดีไหมครับ ปกติ หัวหน้าตำบล ไม่ได้เป็นคณะกรรมการจังหวัดใช่ไหมครับ เข้ามาเลยครับเพราะถือว่า ท่าน ติดอาวุธไปแล้ว ใจท่านได้แล้ว ประธานภาคประสานกับจังหวัดนั้นๆเลย มากี่คนรู้ครับมารวมกันเลยครับ ถือว่าเป็นคณะกรรมการจังหวัดเลยเพื่อที่จะขับเคลื่อนในจังหวัดนั้นๆแล้วทุกท่าน จะได้บัตรผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจ เอฟ ไอ โอ เนี่ย ตามไปถึงที่อยู่ท่าน ทุกท่านเพื่อเอาไปทำงาน ได้อะไรครับ จากการอบรม อันแรกครับ ผมสัมผัสได้ จากผอ.เบิร์ต ท่านอยู่ในรายกลุ่มคงรู้นะครับผอ.เบิร์ตผอ.เบิร์ตกับคุณหนูยาบ้างกับคุณกวางบ้าง แต่วันนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอหน้ากันผมก็เพิ่งเจอหน้าผอ.เบิร์ตเป็นครั้งแรก แต่ทะเลาะกันในไลน์แล้วครับ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติแต่วันนี้ผมได้ยินจากผอ.เบิร์ตจากพี่หนูยาจากพี่กวางจากหลายคนว่า อบอุ่น เราไม่เคยเจอหน้ากันเลย ทำงานบนออนไลน์ แต่วันนี้ได้เจอหน้ากันได้คุยกันอบอุ่นผมก็อบอุ่น ผมกล้าพูดกับเพื่อนๆกับ ผู้การสมเกียรติพันตำพลตำรวจตรีดรสมเกียรติเนี่ย ท่านถามท่านที่ผมพูดเมื่อวานคือท่านละถามผม แล้วใครสนับสนุนงบประมาณน้อง
ครับ ครับได้เขาไม่เสิร์ฟแล้วใช่ไหม
ออกเองเลยครับพี่
<laughs> ได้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 ครับได้ครับ
ใจไงครับ อบอุ่นมาถึงอบอุ่น อบอุ่นความอบอุ่นนี้ครับ ก็เพราะว่าพวกเรามีอุดมการณ์เดียวกัน อุดมการณ์ที่อยากจะ ให้ ชาวฐานรากซึ่งเป็นต้นตระกูลของเรา เป็นรากเหง้าของเรา มีที่พึ่ง ไม่ให้ใครมาดูถูกมาเหยียบย่ำ เหมือนกับที่ เรียกพวกเราว่ารากหญ้า